สำหรับ Curtain Call นะคะ ต้องครบ สาม คำค่ะ สวยคุ้มค่าคุณภาพดี สวัสดีค่ะ จอยจาก Curtain Call นะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะ กับแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีขนาด สอง ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในแต่ละจุดเนี่ย จอยออกแบบผ้าม่านมาเป็นแบบไหนกันบ้าง แต่ละจุดเนี่ยจอยนะคะก็ออกแบบเป็นผ้าม่านที่เป็นม่านลอนรางเทปลอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้า Premium Dim Out ค่ะ จะเป็นตัวผ้าหน้าแคบนะคะ เดี๋ยวจอยจะกางออกมาให้ดูนะคะ ว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดมากเลย ส่วนตัวผ้าโปร่งนะคะ เนื้อตัวนี้ก็ให้ feel เป็นเหมือนผ้าลินินค่ะ ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติมากๆเลย ด้วยความที่ชุดผ้าม่านแต่ละชุดนะคะ สูงเนี่ยเกือบ สี่ เมตรเลย การที่เราใช้ไปรางม่านลอนรางเทปลอนแบบนี้นะคะ ก็จะใช้การได้ง่ายมากเลยค่ะ รางค่อนข้างลื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้รางของ Luxury ค่ะ และในทุกครั้งนะคะที่เราจะส่งมอบงานลูกค้าเนี่ยเราก็จะทำการ steam นะคะ ด้วยเครื่องทำความสะอาดค่ะ เพื่อให้ผ้าเนี่ยเรียบด้วย แล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะคะ บางทีนะคะในแต่ละจุดเนี่ยตัวเพดานอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าเราแก้ไขด้วยผ้าม่านค่ะทำให้บ้านเนี่ยดูเท่ากันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มาถึงตัวมู่ลี่นะคะ ตรงชุดประตูหน้าบ้านบ้างค่ะ เนื่องจากตรงนี้ลูกค้าเนี่ยทำเป็นช่องกระจกแบบนี้นะคะ เราเลยใช้เป็นมู่ลี่ไม้ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ด้วยระบบโซ่วนค่ะ แค่สามารถพลิกใบเปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงห้องโถงอีกจุดนึงค่ะ ซึ่งผ้าม่านเนี่ยก็จะสูงเกือบ สี่ เมตรเหมือนกันเลย เนื่องจากตัวบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ออกแบบมาให้เพดานค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ใช้กระจกค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อที่จะได้รับแสงจากภายนอกเข้ามาได้มากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็เลยใช้เป็นทั้งผ้าทึบและผ้าโปร่งกรองแสงนะคะ ช่วยให้บ้านของเรานะคะ มีหลายมูดหลายอารมณ์มากขึ้นด้วยค่ะ และเดี๋ยวต่อไปนะคะจะพาไปดูในห้องนอนค่ะ ในส่วนนี้ค่ะก็เป็นห้องนอนนะคะ เพดานเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ ตัวผ้าเนี่ยเป็นผ้า Premium Dim Out นะคะ เป็นผ้ากึ่งเงา เนื้อผ้าเนี่ยสีจะออกเป็นโทนเทาน้ำเงินนะคะ ให้ความแบบว่า luxury มากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่าเราก็ใช้เป็นรางม่านลอน ซึ่งเนี่ยค่ะพอใช้เป็นรางของ Luxury เนี่ยเวลาที่เปิดปิดผ้าม่านเนี่ยก็จะเปิดปิดง่ายมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกห้องนึงค่ะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เนื่องจากห้องนี้รับแดดตอนเช้าค่อนข้างมากเลยนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยติดเป็นตัวผ้า blackout กันแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะคือไฟแฟลชค่ะ เราจะเทียบให้เห็นกันอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไม่มีแสงลอดผ่านเข้ามาตรงตัวเนื้อผ้าได้เลยนะคะ สำหรับ Curtain Call นะคะ ต้องครบ สาม คำค่ะ สวยคุ้มค่าคุณภาพดีนะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ อยากจะให้ทางร้านของเราเนี่ยประเมินราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ที่ดีไซน์ออกแบบเองแบบนี้ หรือว่าจะเป็นผ้าม่านในโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย ก็สามารถ call หาจอยได้เลยนะคะ เรายินดีและเต็มใจตอบทุกคำถามค่ะ